ที่เราจะมาฉลองคริสต์มาสกัน อย่างค่ะอย่างค่ะอย่างครับไบรท์ ถ่ายเซลฟี่ก่อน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  ไบรท์เนี่ยนะไบรท์เนี่ยนะ โอเค มา หาละนี่เรามีป้ายด้วย Merry Xmas นะครับนี่ โอเค พี่อาร์พูดไบรท์กลัฟทุกคนสยามพารากอนดังๆนะสยามพารากอนดังๆเลยนะครับ โอเคไหม พูดสยามพารากอนพร้อมกันนะพร้อมแล้วไบรท์กลัฟ พี่อาร์พูดสยามพารากอนทุกคน Merry Christmas พร้อมกันพร้อมแล้วสยามพารากอน เย้ สยามพารากอน เย้ โอเค น่ารักมากและแน่นอนเดือนนี้มีความพิเศษ นอกจากจะมาเฉลิมฉลองคริสต์มาสหรือว่าเขาดาวที่สยามพารากอนแล้วนะครับ ยังเป็นเดือนที่ ตรงกับ วันคล้ายวันเกิดของสยามพารากอนด้วยนะครับ ซึ่งก็คือ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาและสองหนุ่มเขาก็เกิดใน เดือนธันวาคมเพราะฉะนั้นร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday กับสองหนุ่มเลยครับผมมา one two three Happy birthday to you Happy birthday to you To you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Yeah สุขสันต์วันเกิดนะครับทั้งไบรท์และน้องกราฟด้วยนะครับผมย้อนหลังน้องกราฟแล้วก็ล่วงหน้าน้องไบรท์นะครับนี่ ว้าวอธิษฐานเรียบร้อยนะครับวิถ่ายรูปกับเค้กหน่อยนะ ถ่ายหรือยังเมื่อกี้ถ่ายหรือยังถ่ายหรือยังถ่ายแล้วใช่ไหมฮะ โอเค ได้แล้วเนาะได้แล้วเนาะโอ้น่ารักมากเลยนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับน้องไบรท์แล้วก็น้องกราฟด้วยนะครับขอให้เป็นปีนี้เป็นปีที่ดีอยู่แล้วปีหน้าดีขึ้นไปอีกสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับแฟนคลับทุกๆคนเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค ดังนั้นครับมาถึงช่วงท้ายๆกันแล้วนะครับพูดถึงผลงานเลยแล้วกันนะอัปเดตผลงานกันหน่อยมีอะไรให้ติดตามบ้างครับ
ครับก็มีเพลงที่เพิ่งปล่อยไปครับวันนี้ก็เล่นได้ฟังแล้วนะครับชื่อ Long Showers ครับสามารถไปฟังกันได้ที่ YouTube 88 Rising แล้วก็ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี่เดี๋ยวปลายปีเราจะมีคอนเสิร์ตด้วยกันที่ญี่ปุ่นครับผมโตเกียวก็
ใช่ครับว้าว
ใครว่างๆก็นั่งรถผ่านๆไปก็
ว่างอยู่แล้วเขาว่างอยู่แล้ว
ว่างๆครับว่างๆว่างๆ
ครับ
เขาพร้อมจะไปอยู่แล้วไบรท์
ก็ไปเจอกันได้ครับก็เดี๋ยวปีหน้าไงเดี๋ยวมีเพลงมาฝากมีคอนเสิร์ตมาฝากแล้วก็หลายๆอย่างเลย
ว้าว เขาบอกแล้วนะฮะ มีเพลงมาฝากนะครับมีเพลงมาฝากด้วยนะฮะปีหน้ารอติดตามได้เลยเว้ยแล้วก็ยินดีด้วยนะฮะนี่ เรียกว่าเข้าชิงนะฮะนักแสดงชายยอดเยี่ยมนะฮะโบนะครับโบ
ขอบคุณ ครับ
The Forecast The Forecast นะฮะ
ขอบคุณทุกคนครับ
สนุกมากสนุกมากเรื่องนี้
ครับยังไม่ดูไปดูได้นะฮะ Netflix ครับผม
ครับผม อ่ะครับนะครับฝากผลงานครับ
ครับผมก็เหมือนกันครับเดี๋ยวปลายปีก็จะมีไปเล่นที่เดียวกันเล่นด้วยกันนั่นแหละครับผมแล้วก็ปีหน้าก็อาจจะมีทั้งงานเพลงงานแสดงแล้วก็งานแฟชั่นงานต่างๆก็ฝากทุกคนติดตามด้วยปีหน้ามีอะไรสนุกๆให้ติดตามกันอีกเยอะแน่นอนครับ
ว้าว รอติดตามกันได้เลยนะฮะสนุกสนานแล้วก็โอ้รับรองว่า ประทับใจอัดแน่นนะฮะตลอดปีอ่ะสุดท้ายแล้วกันครับวันนี้มาฉลองคริสต์มาสอยากให้ทั้งไบรท์แล้วก็กลัฟครับอวยพรคริสต์มาสหรือรวมไปถึงปีใหม่ได้เลยให้กับแฟนๆทั้งชาวไบรท์แล้วคุณลูกบอลแล้วก็ทุกๆคนเลยครับ
ครับผมก็คืนนี้นะครับ Merry Christmas นะครับทุกคนแล้วก็ Happy New Year สำหรับปีหน้าด้วยนะครับขอให้สิ้นปีนี้เป็นสิ้นปีที่ทุกคนได้พักผ่อนได้มีความสุขใครจะเดินทางไปหาครอบครัวจะไปเที่ยวขอให้เดินทางกันอย่าง ปลอดภัยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆและขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีมากๆขอทุกคนดีกว่าปีนี้ ครับผม
เย้ จะปรบมือด้วย และพ่อหนุ่มแรปเปอร์ของเราจะอวยพรด้วยการแรปนะฮะ
โยโย่ยากแล้วไม่ได้เตรียมมาด้วยสิพี่
โอเคเชิญนะน้องครับ
ก็ นั่นแหละครับผมก็ขอ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ทุกๆคนนะครับผมขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับผมขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่อะไรดีๆนะครับผมอะไรแย่ๆก็ไม่ต้องออกไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ปีหน้าทั้งผมแล้วก็ไบร์ทเลยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับขอบคุณมากครับ Merry Christmas ครับ
เย้
ครับผมอะไรไม่ดีทิ้งไปปีนี้นะครับแต่อย่าลืมเก็บพวกเราไปปีหน้าด้วย
ว้าว
นะฮะ
สรุปลืมเราไว้ด้วย
โอเคนะ
เขาไม่มีทาง
เขาบอกอะไรไม่ดีให้ทิ้งไปทิ้งหมดเลย
หายกันหมดเลยทีนี้
ไม่มีทางไม่มีทางเขา ไปกับคุณสองคนแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะครับและนี่นะครับคืออีกหนึ่งความสุขของเราในวันนี้ครับไบร์ท วชิรวิชญ์และ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
กลัฟคณาวุ
ขอบคุณครับ
ฒิ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้องไบร์ทนะครับขอบคุณน้องกลัฟด้วยนะครับสุดยอดเก่งมากทั้งสองคนเลยส่งเสียงหน่อยแล้ว
ขอบคุณครับ
เย้